ครับ วันนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับสงสัยแล้วก็ถามผมมาว่า ใครเป็นคนสร้างตัวเราขึ้นมาครับ หรือว่าใครเป็นคน ตั้งปั้นตัวเราขึ้นมา หรือใครเป็นคนที่ ส่งเรามาเกิด หรือใครเป็นคนสร้างตัวตนของเราขึ้นมานะครับ นี่คือคำถามของเพื่อนๆที่ส่งมาแต่ว่าผมยังไม่มีเวลาที่จะตอบเดี๋ยววันนี้ผมจะตอบให้ฟังนะครับว่า ใครกันแน่ที่สร้างเราขึ้นมา เพราะว่าบางคนเนี่ยสงสัยว่าใครเป็นคนสร้างเรา ใครสร้างโลก ใครสร้างสัตว์ ใครเป็นคนสร้าง มนุษย์ หรือว่าใครเป็นคนก่อกำเนิดโลกใบนี้ขึ้นมานะครับ ในคำตอบ ของคำถามนี้นะครับ มีคำอธิบายไว้ในคัมภีร์อาคัญยสูตรนะครับ ในคัมภีร์อาคัญยสูตรเนี่ยจะมีอธิบายเรื่องนี้ไว้ชัดเจนมากเลย เดี๋ยวผมจะ อธิบายแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าใครเป็นคนสร้างตัวเราขึ้นมาเนี่ยตัวเราทั้งหมดเนี่ยใครเป็นคนสร้าง นะครับคำตอบก็คือตัวเรานี่แหละครับ ตัวของเราเนี่ยเป็นคนสร้างตัวเราขึ้นมา เหตุผลก็เพราะว่าที่เรามีตัวตนอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เกิดขึ้นจาก ตัวเราเนี่ย มีกิเลสครับ เมื่อตัวเรามีกิเลส เราก็ใช้กิเลสนี่แหละครับ ไปสร้างกรรม ที่เรียกว่ากรรมชั่ว หรือว่ากรรมเลวหรือกรรมที่ไม่ดี แล้วพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดผลแห่งกรรม เรียกว่าวิบากกรรมเลว วิบากกรรมชั่ว หรือว่าอกุศลวิบาก แล้ว วิบากเหล่านี้ก็ให้ผลโดยการหล่อหลอมขึ้นมาเป็นตัวตนของเราครับ นี่คือข้อที่1นะครับ ส่วนประเด็นรายละเอียดก็คือว่า ในตัวเราเนี่ยมีกิเลส ในกิเลสทั้งหมดเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด26ดวง ตัวกิเลสเนี่ยนะครับ ดวงที่1ก็คือโลภะมูลจิต8ดวง ดวงที่2โทสะมูลจิต2ดวง ดวงที่3คือโมหะมูลจิต2ดวง แล้วก็มารวมกับอกุศลเจตสิกอีก14ดวง จึงกลายเป็น26ดวง ดวงจิต26ดวงที่เรียกว่าสภาวะธรรมทางจิตเนี่ย เป็นผู้หล่อหลอมตัวเราขึ้นมาครับ ให้เกิดเป็นตัวเรา เมื่อเรา มีดวงจิตที่เป็นอกุศลแล้วเนี่ย แล้วก็ดวงเจตสิกที่ประกอบกับจิต ให้มันมีความอกุศลที่แรงกล้า แล้วก็มีพลังทำลายสูงเนี่ย เราก็จะทำชั่ว เราอยากได้อยากดีอยาก ได้ในสิ่งที่ไม่ควรได้ หรือว่าเราต้องการ เราก็จะใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้อง เขาเรียกกันว่าทำบาปหรือว่าผิดศีลนั่นแหละครับ พอเราทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา มันก็จะเกิดผลขึ้นมา เรียกว่า ผลแห่งกรรมชั่ว ก็จะถูกจัดเก็บไว้ในดวงจิต แล้วเมื่อ จัดเก็บไว้เยอะๆแล้วก็จะมีปริมาณเยอะขึ้น ก็เป็นผลให้เกิดการ เกิดขึ้นในภพใหม่ชาติใหม่แล้วดวงจิตหรือว่าผลการกระทำนั้นก็หล่อหลอมรูปร่างของเราขึ้นมา ให้เป็นไปตามที่เราทำในอดีตชาติครับ เรียกว่าผลของกรรมนั่นแหละ นี่คือข้อที่1ที่ ในฝั่งของอกุศลนะครับ คือฝั่งชั่วฝั่งเลว ถ้าฝั่งดีก็เช่นกันครับ คนเราเนี่ยนะครับ หรือว่าตัวเราเนี่ยก็มี ดวงจิตอยู่ทั้งหมด 121 ดวง ใน 121 ดวงแบ่งออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งชั่วฝั่งหนึ่ง แล้วก็ฝั่งดีฝั่งหนึ่ง ฝั่งดีมีทั้งหมดเนี่ย คือ 24 ดวง เรียกว่าโสภณจิต 24 ดวง ไม่ว่าจะเป็นอยากทำบุญ อยากใส่บาตร อยากทำทาน อยากช่วยเหลือ อันนั้นเป็นดวงจิตฝั่งดี 24 ดวงเนี่ยนะครับ แล้วก็บวกกับดวงเจตสิกอีก 25 ดวง เรียกว่าโสภณเจตสิก 24 บวก 25 ก็มีอานุภาพมาก ก็อยากจะทำดี อยากจะทำบุญ อยากจะบริจาค อยากจะสร้างสิ่งดีๆ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือสังคม เมื่อเราลงมือทำไปแล้วเนี่ย มันก็จะเกิด การกระทำที่เรียกว่าทำบุญทำกุศลสร้างบุญ แล้วก็ในขณะที่สร้างทำไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเกิดวิบากกรรมที่เป็นกรรมดี เรียกว่ากุศลวิบาก เมื่อเกิดกุศลวิบากแล้ว หลังจากนั้นกุศลวิบากก็จะถูกจัดเก็บไว้ในดวงจิตเช่นกัน แล้ว ข้อที่3ก็คือ จากนั้นก็จะให้ผล แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราทำบาปไปแล้ว แล้วก็เราก็มาทำบุญ บุญกับบาปก็จะมาหล่อรวม เป็นก้อนเดียวกัน คือบุญก็ส่วนบุญบาปก็ส่วนบาป เมื่อผสมกันแล้วเนี่ย ก็จะให้ผลออกมาในรูปแบบของการ เกิดใหม่ในภพใหม่ชาติใหม่ แล้วก็ปั้นหล่อรวมกันเป็น ตัวของเรานี่แหละครับ หมายความว่าตัวเราเนี่ยเกิดมา ด้วยการสร้างของเราเอง ไม่มีใครสร้าง ไม่มีใครเป็นคนกำหนด หรือว่าเราไม่มีผู้สร้าง ตัวเราเนี่ยเป็นผู้สร้าง แล้วคนที่สร้างก็คือ กิเลสกับ ความดี บุญและบาปเนี่ยนะครับ เป็นตัวสร้างเราให้เราเกิดมาเป็นคน